ทรงโคโค่นะคะ หนังวัวคาเวียร์นะคะ ที่ลูกค้าตามหากันมานะคะ บอกว่าคุณแอนช่วยตัดให้หน่อยได้ไหมวันนี้นะคะ แอนตัดเสร็จพร้อมส่งแล้วนะคะ นี่เลยไม่ว่าจะเป็นสีดำนะคะไซส์สิบนิ้วนะคะ หรือว่าจะเป็นสีนูดนะคะ นี่เลยตัวนี้หนังแกะนะคะ แล้วก็ตัวนี้หนังวัวคาเวียร์สวยมากหนังสวยจริงนะคะ นี่หรือว่าจะเป็นไซส์สิบเอ็ดนิ้วนะคะ ลูกค้าก็ถามหาว่าตัดขึ้นมาใหญ่หน่อยได้ไหมอยากได้แบบสีเบื่อแล้วสีดำอยากลองสีอื่นบ้างนะคะ ตัวนี้แอนได้หนังมานะคะ เป็นสีแดงไวน์นั่นเอง หรือว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ สีเทานะคะ สีเทาก็สวยเก๋มากตัวนี้นะคะ ลายตารางบอกเลยว่าตรงทุกช่องนะคะ มาพร้อมหมุดรองฐานนะคะ สามารถแบบว่าใส่ของได้ แล้วก็ไม่ต้องกลัวแบบว่าเดี๋ยวจะวางแล้วจะนอนเปล่า เราก็จะไม่ตั้งเป็นทรงหรือเปล่าบอกเลยว่ารุ่นนี้อยู่ทรงแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับหนังแกะสีนูดนะที่ลูกค้าบอกว่าช่วยตัดมาเสิร์ฟหน่อยนะคะ ตอนนี้พร้อมส่งแล้วนะคะ ตัวนี้เปิดปิดบิดล็อกง่ายๆเลยค่ะ ภายในของรุ่นโคโค่ทุกใบนะคะ จะเหมือนกันหมดเลย ก็จะมีช่องแบ่งกลางให้แบบนี้นะคะ เป็นช่องซิปนะคะ แล้วก็ช่องแบ่งสามช่องให้แบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญหนังฝากระเป๋าภายในนะคะ เราใช้หนังแกะหมดเลยนะคะ ทั้งใบเลยนะคะ ไม่มีการเคลือบหรือว่าผสมใดๆทั้งสิ้น แล้วก็มาพร้อมช่องหลังนะคะ ลูกค้าสามารถเสียบบัตรอะไรอย่างงี้ก็ได้ด้วยเนาะ นี่ตัวนี้สายยาวสามารถถอดออกได้นะคะ ลูกค้าสะพาย cross body แบบนี้ไปงานก็ได้ หรือว่าจะถือไปงานสวยเก๋แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่เลยพร้อมส่งนะคะ ทุกสีสนใจนะลูกค้าบอกเลยว่าแคปหน้าจอทักทางแอดมินก็ได้ หรือว่าลูกค้าจะกดสั่งใส่ตะกร้าได้เลยนะคะ หรือจะสอบถามขอภาพเพิ่มเติมเนี่ยได้เลย ตลอดน้องแอดมินน่ารักทุกคนนะคะ อันนี้นะคะแอนชีสเปรย์กันน้ำกันรอยให้ทุกใบนะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย สนใจสีไหนเนี่ยบอกเลยว่านี่เลยกดสั่งได้เลยค่ะ